EP นี้ทุกคนแม่ประวานจะพาทุกคนมาดูแผนรายได้ของธุรกิจ Selection ที่แม่ประวานมาศึกษานะคะ 1 เดือนกับ 2 วัน แม่ประวานรับรายได้ไปแล้วมากกว่า 15,200 บาท และรับเหรียญ Jaya coin ไว้อีกค่ะ 9,000 เหรียญแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าแผนรายได้นี้มันจะเป็นไปได้ไหม แล้วเราลงทุนเยอะหรือเปล่า มีการสต็อกของ มีการรักษายอดไหมไปดูกันค่ะ และตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่ง Common ค่ะ ตำแหน่ง Common จะลงทะเบียนฟรีค่ะ ฟรีนะคะ เมื่อเรายืนยันตัวตนสำเร็จเรายังรับเหรียญ Jaya coin ฟรีอีก 10 เหรียญค่ะ สมมติว่าเมื่อขึ้นกระดานเทรดเดือนเมษาเนี่ยเหรียญ Jaya ที่เราได้เนี่ยเหรียญละ 33 บาท เราจะได้อยู่ที่ 330 บาทค่ะ ลองเอา 10 เหรียญคูณด้วย 33 บาทดูนะคะ เท่ากับ 330 บาท นี่คือมูลค่าเหรียญดิจิตอลซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่เราจะได้ นอกจากนั้นใครที่ชอบขายนะคะ สามารถขายได้เลย ขายปลีกนะคะ ขายสินค้าได้ด้วย และรับกำไรได้เลย โดยที่เราไม่ต้องแพ็ค ไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องส่งของเองค่ะ บริษัทจะเป็นคนส่งออเดอร์ให้กับเราเอง และโอนคอมมิชชั่นเข้ามาให้เราค่ะ ง่ายไหมคะ แบบนี้ ใครที่ชอบนะคะ แบบนี้ไม่ต้องแพ็ค ไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องรักษายอด ที่นี่เข้ามาก็ทำธุรกิจได้เลย โดยไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวค่ะ เวลาที่เราจะมานั่งแพ็คของส่งของไปทำอย่างอื่นดีกว่าดีไหมคะ แบบนี้ตำแหน่งต่อไปคือตำแหน่ง Master ค่ะ Master ลงทุนเท่ากับ 1,690 บาทค่ะ 1,690 บาทจะได้อะไรบ้าง จะได้รับสินค้าเพื่อสุขภาพ 1 เซตค่ะ มีทั้งอาหารเสริมแล้วก็สกินแคร์ให้เราเลือกด้วยค่ะ อนาคตนะคะสินค้าไม่ได้มีแค่นี้ค่ะ จะมีมากกว่า 1,000 รายการเลยทีเดียว 1 เซตจะมีสินค้าอยู่ 4 รายการ เช่น คอลลาเจน วิตามินซี กาแฟ มาร์กหน้า แค่เซตสินค้าที่ได้ไป ก็โคตรคุ้มแล้วก็เกินคุ้มแล้วค่ะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ เซตผลิตภัณฑ์นี้เรามีทีมงานแพทย์นะคะ ทีมหมอทีมวิจัยค่ะ เป็นของเราเอง ดังนั้นมั่นใจได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ที่เราได้มาคุ้มค่าเกินราคา 1,690 บาทแน่นอนค่ะ อยากจะได้สินค้ามาแล้ว 4 รายการ ยังได้ถือครองเหรียญ Jaya coin อีก 250 เหรียญค่ะ ลองเอาไปคูณ 33 บาทดูนะคะ เหรียญที่เราได้มาฟรีๆ 250 เหรียญ เมื่อขึ้นกระดานเทรดเดือนเมษา ลองคูณ 33 บาทดูค่ะ เป็นมูลค่าเท่าไหร่นะคะ นี่คือเหรียญJaya coin ที่เราได้มาฟรีๆ และตำแหน่งต่อไปเรียกว่าตำแหน่ง Supreme ค่ะ ตำแหน่งนี้ไม่ต้องใช้เงินในการขึ้นตำแหน่งอีกแล้วนะทุกคน เห็นไหมว่ามันว้าวมากเลย ตำแหน่ง Supreme ไม่ต้องใช้เงินเข้ามาอีกแล้วค่ะ เราลงทุนครั้งเดียวตอนเป็น Master ขึ้นตำแหน่ง Supreme อาศัยการเรียนรู้ลงมือทำค่ะ เมื่อเราสร้าง Master ได้ 10 คนเราขึ้นตำแหน่ง Supreme ค่ะ แบบนี้ง่ายไหมทุกคนทำไม่เป็นไม่ต้องกลัวค่ะ ห้องของเรานะคะจะมีห้องสอนงานให้ค่ะ วันเว้นวัน แล้วก็ในห้องของแม่ปลาวาฬเองก็จะมีห้อง train งานให้กับลูกๆทุกคนอยู่แล้วค่ะทำงานเป็นระบบเราทำงานเป็นทีมค่ะ ต้องออกจากบ้านมาเรียนนะ เราเรียนผ่านออนไลน์กันทุกคน มีแค่โทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ต ก็สามารถเรียนรู้ระบบการทำงานของ Selection ได้ค่ะนำเพื่อนยังไง ส่งลิงก์ให้เพื่อนค่ะ บอกต่อเพื่อนๆว่า Selection ดียังไง เข้ามาแล้วจะได้อะไร นอกจากจะได้สินค้าที่ดูแลสุขภาพตัวเองแล้ว ยังได้เหรียญJaya coin มาครอบครองฟรีๆอีก ถ้าเรามีเพื่อนๆหรือคนที่สนใจมาอัปเกรดเป็น Master 10 คนเราก็ขึ้นตำแหน่ง Supreme ทันทีแล้วค่ะ ง่ายไหมคะแบบนี้ มีธุรกิจอะไรที่ง่ายแบบนี้อีกแล้ว <laughs> จ่ายครั้งเดียวตั้งแต่ตอนเป็น Master 1,690 บาท เราสร้าง Master อีก 10 Master เราขึ้นตำแหน่ง Supreme ค่ะ บางคนเข้ามาที่ Selection นะ ไม่กี่ชั่วโมงขึ้นตำแหน่ง Supreme เลยค่ะ บางคน 8 ชั่วโมง บางคน 1 คืน อย่างตัวแม่ปานเองก็ 8 วันค่ะ ขึ้นตำแหน่ง Supreme และตำแหน่งสูงสุดที่ Selection ก็คือตำแหน่ง Elite นั่นเองค่ะ Elite ก็ขึ้นตำแหน่งง่ายมากไม่ได้ยากเลย แค่สร้าง Supreme มาอีก 10 คนค่ะ ปั้นผู้นำสร้างให้ทีมงานของเราขึ้นตำแหน่ง Supreme 10 Supreme และตำแหน่ง Master อีก 500 คนค่ะ เงื่อนไขมีแค่นี้ค่ะ สร้าง Supreme 10 คน Master อีก 500 คนค่ะ เราขึ้นตำแหน่ง Elite เรียบร้อย Master เราไม่ได้สร้างคนเดียวนะ จะเป็นสายลูก ชั้นลูกชั้นหลานเหลน สายไหนก็ตาม รวมแล้ว 500 คนค่ะ 500 Master เราขึ้นตำแหน่ง Elite ทันทีค่ะ เห็นไหมคะว่าธุรกิจ Selection นี่แฟร์มากเลย เราใช้พลังทีมค่ะ พลังทีม เราช่วยกันผลักดันกัน จับมือกันให้ไปสู่ความสำเร็จ ทีนี้เราจะมาดูรายได้จาก Selection นะคะว่าได้มายังไง รายได้ข้อที่ 1 เรียกว่า Cashback ค่ะ เกิดจากการซื้อผลิตภัณฑ์ซื้อกินซื้อใช้ส่วนตัวนะคะ เราก็ได้เงินคืนแล้ว และถ้าเราต้องการขายสินค้าบางคนชอบขาย เราก็ได้รายได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ ยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์ลูทีนซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลดวงตานะคะ ราคาขายปลีกอยู่ที่ 990 บาทนะ และแต่ละตำแหน่งจะได้ cashback ไม่เท่ากันนะ 250 Supreme 300 2 Supreme 280 Elite ได้ 300 นี่คือกำไรจากการขายปลีก สินค้าแต่ละรายการก็ได้ cashback ไม่เท่ากันนะคะทุกคน ใครที่ไม่ชอบขายก็ไม่ต้องขายค่ะ แต่ถ้าใครชอบขายก็ขายเลย สมมติว่าวันนี้เราขายลูทีนเนาะ ใครที่ชอบขาย ถ้าเราอยู่ตำแหน่ง Elite เนี่ย เราขายลูทีนได้วันละ10กล่องเราก็ได้และวันละ 3,000 เห็นไหมคะว่าเราได้รายได้แบบง่ายๆมากเลย เราไม่ต้องแพ็คไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องรักษายอดด้วย แล้วก็ไม่ต้องส่งเอง เอาเวลาที่เราจะมาแพ็คของส่งของไปทำอย่างอื่นให้มันเกิดมูลค่ามากกว่า ว้าวไหมทุกคนว้าวปะรายได้ข้อที่2คือ ส่วนต่าง ทางการตลาด เห็นไหมว่ากำไรแต่ละตำแหน่งเนี่ยจะได้ไม่เท่ากัน มันจะมีส่วนต่างอยู่ นี้ถ้าแม่ประวานเป็น Elite Elite แม่ประวานมาแนะนำElite Elite อยู่นี่ Elite อยู่นี่ไปแนะนำเพื่อนเป็น Common เนี่ยส่วนต่างระหว่างเนี้ยจาก200มา300เท่ากับ100บาท จะขึ้นหาแม่ประวานทันทีเลย จาก Master มา Elite อีก ต่างกัน50บาทจาก Supreme มา Elite 20บาท นี่คือส่วนต่างค่ะวันนี้ถ้าเราเป็น Elite นะ เราไปแนะนำ Common คือคนที่เข้ามาลงทะเบียนฟรีนะคะ Common เนาะ เมื่อเขาขายรูทีน1กล่อง เราได้ละ100บาท ส่วนต่าง Elite กับ Common มันอยู่ที่100บาท วันนี้ถ้า Common ขายไปได้10กล่อง เท่ากับเท่าไหร่คะ 1,000 บาท เราไม่ต้องขายเอง และถ้า Common 10คน ไปขยายอีก10หรือว่าไปขายอีก10ชั้นต่อมา 1,000เท่ากับ 10,000 บาท นี่คือรายได้ที่เราจะได้รับ วันนี้เราเป็น Elite เราไปแนะนำ Common เข้ามา Common เข้ามาในระบบฟรี Common แค่อยากจะขายสินค้ากับเรา สมมุติว่าวันนี้เรามี Common อยู่100คน100คน และเขาขายคนละ1กล่อง ขายคนละ1กล่อง คูณ1เท่ากับ100เราได้กำไรกล่องละ100เท่ากับ 10,000 บาท นี่คือส่วนต่างทางการตลาดที่เราจะได้คือ 10,000 บาทนะคะ ถ้าสมมติว่า100คน ขายคนละ10กล่อง เราจะได้ส่วนแบ่งทางการตลาด ส่วนต่างทางการตลาดเท่าไหร่คะ 100,000 บาท ฟินๆเลยค่ะ แค่คนมาลงทะเบียนฟรีกับเราและอยากจะขายสินค้าเนี่ย ก็สร้างรายได้ให้กับเราได้ขนาดนี้แล้วค่ะ เราได้ส่วนต่างทางการตลาดเยอะขนาดนี้ ชอบไหมคะแบบนี้ ใครไม่ชอบแม่ประวานชอบนะ <laughs> ชอบมากเลยค่ะแบบนี้ แม่ปานไม่ชอบขายเนาะ ชอบขยายทีมค่ะ ชอบมาก ไปข้อ3ต่อค่ะ นั่นคือโบนัสแนะนำค่ะ ข้อ3แนะนำแพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจที่ Selection มีราคาเดียวนะคะทุกคนคือ 1,690 บาทเท่านั้นค่ะ 1,690 บาทเท่านั้น ตำแหน่งไหนก็ตามค่ะ ลงทุนครั้งเดียวอัปเกรดแพ็กเกจครั้งเดียว 1,690 บาทค่ะ นี่ไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายขายตรงหรือว่าซิงเกิลแบบที่เราเคยผ่านมานะทุกคน ไม่มีการบังคับรักษายอด ไม่มีการต่ออายุรายปี ทุกตำแหน่ง 1,690 บาทค่ะ ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องแพ็คต้องส่งนะ ทุกคนลงทุนเริ่มต้นที่ 1,690 บาทค่ะ คนจะเข้ามาในตำแหน่ง Master ค่ะ ได้สินค้า เซตสุขภาพ ได้เหรียญ Jaya เราก็อยากจะแนะนำเพื่อนเหมือนกันค่ะ ให้มาเป็น Master เหมือนกับเรา เราจะเรียกชั้นนี้ว่าชั้นที่1นะคะ เมื่อเขาอัปเกรด แพ็กเกจ 1,690 บาท เราจะได้ 500 บาททันที และได้เหรียญ Jaya อีกค่ะ 250 Jaya อะไรไหมคะ เราแนะนำเพื่อนเข้ามาเนี่ย เราได้ทั้งเงินได้ทั้งเหรียญ Jaya ด้วยนะ ใครที่ชอบขุดเหรียญสะสมเหรียญ ก็จะได้ขุดเหรียญที่ Selection นี่แหละค่ะ ขุดจนเพลินไปเลยค่ะ ในตำแหน่งนี้นะ ทุกคนจะมีโอกาสสะสมเหรียญครอบครองเหรียญได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ซึ่งเราเปิดโอกาสส่งมอบโอกาสดีๆให้กับคนอื่น เราออกไปช่วยเหลือคนให้ได้มากเท่าไหร่ เราก็ได้เงินและได้เหรียญมากขึ้น เหมือนกัน วันนี้ถ้าเราไปแนะนำ Gen 1 10 คน เราจะได้ค่าแนะนำค่าแพ็กเกจแนะนำแพ็กเกจ เท่ากับ 5,000 บาท บวกเหรียญอีก เหรียญ Jaya อีก 10 คูณ 250 เท่ากับ 2,500 และเหรียญที่เราได้รับ ของตัวเองอีก 250 เหรียญ ตอนนี้เรามีเหรียญอยู่ 2,750 เหรียญ ลองเอา 2,750 เหรียญคูณ 33 บาทดูค่ะ เมื่อขึ้นกระดานเทรด นี่คือ มูลค่าทรัพย์สินดิจิตอลที่เราได้รับค่ะ และเมื่อเราแนะนำ Master ครบ 10 คน เราก็จะกลายเป็นตำแหน่งขึ้นมาตำแหน่ง Supreme โดยอัตโนมัติค่ะ Supreme จะได้อะไรบ้าง ชั้นที่ 1 ที่ Supreme จะได้หรือ G1 ได้ค่าแนะนำแพ็กเกจ รหัสละ 500 เหมือนเดิม ชั้นที่ 1 ได้ 500 เหมือนเดิม แต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือ เราจะได้เหรียญเพิ่มขึ้นจาก 250 เหรียญเป็น 350 เหรียญ Jaya และชั้นที่1ก็ไปส่งมอบโอกาสให้กับเพื่อนๆ ไปช่วยเพื่อนช่วยคนที่เขารัก อยากจะเปิดโอกาสให้เขาเจอทางรอดเหมือนกัน นี่ก็จะเป็นชั้นที่2บอก10แตก10เท่ากับ100คน10แตก10เท่ากับ100ชั้นนี้เราจะได้ส่วนต่างเท่ากับ200บาท ไม่ใช่500นะคะชั้นที่1เราได้500ชั้นนี้เราจะได้200เท่ากับ หน่วย10เราจะได้ 20,000 บาท บวกกับเหรียญ Jaya ที่เราจะได้นะคะ เหรียญ Jaya ที่เราจะได้อีก100เหรียญ ชั้นแรกเราได้350ชั้นนี้เราจะได้เหรียญ Jaya เนาะ อีก 1,000 เหรียญ อีก 10,000 เหรียญ ได้ Jaya อีก 10,000 เหรียญ เห็นไหมคะว่าชั้นที่2เราไม่ได้ไปแนะนำเองเลยนะ มันได้จากการที่เราไปเปิดโอกาสให้กับชั้น 1 G1 นั่นเอง แต่เราก็ยังได้เมื่อเขาไปทำงานไปแบ่งปันโอกาสให้กับคนอื่นเราได้ด้วย ธุรกิจแบบนี้ดีไหมคะเพื่อนได้เราได้ด้วย เพื่อนก็ได้เราก็ได้ Selection ไม่ได้จำกัดนะคะว่าให้เราแนะนำแค่10คน เราแนะนำเท่าไหร่ก็ได้จะเปิดหน้ากว้างเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ไม่มีจำกัดนะคะ อยู่ที่เราว่าเราจะส่งมอบโอกาสนี้ให้กับใครได้มากเท่าไหร่และใครที่จะเปิดใจรับโอกาสดีๆแบบนี้เอาไว้ ตำแหน่งต่อไปก็คือตำแหน่ง Elite นั่นเองค่ะ Elite จะต้องมี10 Supreme และ500 Master 500 Master ไม่ได้เกิดจากการแนะนำของเราคนเดียว ชั้นลูกชั้นหลานค่ะลึกลงไปกี่ชั้นก็ตามค่ะ ให้ได้500 Master โอเคนะคะ เคลียร์เนาะรายได้ของ Elite นะคะชั้นที่1 G1 เราจะได้รหัสละ500บาทเหมือนกันค่ะ500บาท มันว้าวตรงนี้ทุกคนพอเราขึ้นตำแหน่ง Elite นะหรือใครก็ตามที่ขึ้นตำแหน่ง Elite เหรียญเราจะได้เพิ่มขึ้นมาค่ะ เป็น500เหรียญ Jaya ว้าวปะ ว้าวไหมคะเราได้เหรียญเพิ่มอีก500 Jaya ค่ะโอ้แนะนำ1คนได้500บาท ได้500เหรียญแนะนำ2คนได้ 1,000 บาทได้ 1,000 เหรียญสุดยอดปะว้าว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 เลยเนี่ยทำงานเหมือนกันพูดเหมือนกันใช้เวลาเท่ากันแต่ความคุ้มค่าตำแหน่ง Elite โคตรคุ้มมากเลยค่ะ รายได้ก็ได้เยอะเหรียญก็ได้เพิ่มอีกเป็นเท่าตัวเลย ดูชั้นที่2ค่ะ ชั้นที่2เรายังได้รับรหัสละ200 บาทเหมือนเดิม และรับเหรียญ Jaya เพิ่มอีก200 เหรียญ ชั้นที่3จะได้100 บาท100 เหรียญ Jaya และชั้นที่4ลงไปค่ะทุกคน ชั้นที่4ลงไป Infinity ค่ะ ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ รับค่ะ รหัสละ100 บาท บวกกับเหรียญ100 เหรียญไปตลอดค่ะ Infinity แบบนี้ดีไหมคะ แบบนี้ดีไหมคะ ดีไหมคะ ดี แบบนี้ดี เห็นรายได้จาก Selection หรือยังคะว่า มันได้ง่ายๆมากเลยไม่มีการบล็อกโครงสร้างหรือว่า ให้เรามารักษายอดให้เราสต็อกของ จะต้อง ทำยอดอะไม่มีเลย คลายความวิตกกังวลไปเลยเรามาทำธุรกิจที่ Selection มันจะเป็น moment ที่แตกต่างจากทุกธุรกิจที่เราเคยผ่านมาแน่นอนค่ะทุกคนแม่ประวานอยากจะให้ทุกคนจินตนาการตัวเองดูนะคะว่าตอนนี้ถ้าทุกคนมาเป็นตำแหน่ง Elite นะ ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเป็นตำแหน่ง Elite แล้วเราไปส่งมอบโอกาสให้กับเพื่อนของเราให้กับคนที่เรารัก ให้คน10คนค่ะให้เขาได้เจอโอกาสเหมือนเราเจอ คน10คนนะคะ เราจะมีรายได้เท่าไหร่10คูณ500เท่ากับ 5,000 บาท และ 5,000 Jaya และ10ไปส่งต่อเรื่องราวดีๆโอกาสดีๆให้กับคนอีกชั้นที่2จะเป็น100คน รายได้ของเราจะเพิ่มมาเป็น 20,000 บาท บวกกับเหรียญอีก 20,000 Jaya ชั้นที่3จะเป็น1,000 คน ชั้นนี้เราจะได้100เท่ากับ 100,000 บาทบวกกับ 100,000 Jaya ว้าวไหมคะ ว้าวไหมทุกคน และชั้นที่ 4 เมื่อ1,000คนบอกต่ออีกคนละ10คน ชั้นที่ 4 เราจะเป็น 10,000 คน ชั้นนี้จะเป็น1 ล้าน บวกกับ1 ล้าน Jaya บวกกับ1 ล้าน Jaya ค่ะ เห็นไหมคะว่ารายได้ชั้นที่ 4 เนี่ย มันทวีคูณขึ้นมาจากหลักแสนเนี่ย จากหลักแสนเป็นหลักล้านแล้วนะ ชั้นเนี้ย สุดยอดไหม สุดยอด เห็นแล้วว้าวเลยใช่ป่ะ เห็นแล้วว้าวมากเลย ตอนนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่ get อาจจะยังไม่ว้าว แต่วันใดวันหนึ่งที่เหรียญ Jaya coin ที่แม่ประวานแล้วทุกคนที่เข้ามาทำธุรกิจ Selection ณตอนนี้ เหรียญที่ทุกคนครอบครองได้มาฟรีๆณตอนนี้ ขึ้นกระดานเทรดเดือนเมษา มันจะสร้างมูลค่า สินทรัพย์ดิจิตอลได้อย่างมหาศาล และตอนนั้นจะมาร้องว้ายทำไมไม่บอกกัน เหรียญ Jaya เนี่ยสามารถไปลงทุนในแพลตฟอร์มอื่นๆได้อีก ลงทุนกับ partner ใหญ่ๆ ลงทุนกับสตาร์ทอัพที่เขาต้องการสร้างธุรกิจขึ้นมาใหม่ ไปลงทุนกับเกม NFT เกม Jaya ที่เรามีไว้สามารถไปซื้อขายแลกเปลี่ยนกับ partner ที่เขารับเหรียญเรา ต่อยอดไปทำธุรกิจอื่นๆได้อีกด้วย มาถึงตรงนี้แม่ประวานอยากจะบอกกับทุกคนว่า โลกมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ มันเป็นยุคของ บิตคอยน์เป็นยุคของคริปโต เรากำลังจะก้าวเข้าสู่เมตาเวิร์ดทุกคน เราช้าไม่ได้ ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไป เราจะต้องเปลี่ยน เราต้องทันโลก ถ้าเราไม่เปลี่ยนตัวเองตอนนี้ โลกก็ต้องบังคับให้เราเปลี่ยนอยู่ดี ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วมองเห็นโอกาส แม่ปานอยากจะบอกว่าโอกาสดีๆไม่ได้มีบ่อยๆ อีก10 ปีข้างหน้า ทุกคนจะเจอโอกาสแบบนี้อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ณวันนี้ทุกคนได้มาเจอโอกาสแล้ว อย่าปล่อยให้โอกาสมาหลุดลอยไปค่ะ ไขว่คว้ามันเอาไว้ค่ะ แล้วเรามาร่วมเดินทางจับมือกันเดินไปสู่ความสำเร็จค่ะ ไม่อยากตกขบวน ไม่อยากตกเทรนด์ รีบขึ้นยานมากับแม่นะคะ แล้วเจอกันที่อิลิกค่ะ